ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วริมุรุได้จบการประชุมจิตสื่อสารลงหลายนาทีต่อมากองพลที่ 3 ที่นำโดยกาบิลก็ได้เข้าโจมตีใส่หน่วยรถถัง กาบิลก็ได้พูดออกมาว่าฮ่าฮ่าจงดูผลงานของข้าน้อยให้ดี การเคลื่อนไหวเฉยๆอย่างพวกเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเราหรอก กาบิลยังหลงตัวเองสร้างภาพลักษณ์ให้ใหญ่โตเหมือนเคยริมุรุก็รู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาเล็กน้อย แต่แค่คิดว่าสมกับเป็นกาบิลดีก็เลยเมินไป ตามความจริงแล้วหน่วยรบรถถังก็ยังไม่สามารถรับมือได้เดี๋ยวนั้น เป็นไปตามที่เบนนิมารุคาดการเอาไว้ การเคลื่อนไหวของปืนใหญ่ของรถถังไม่สามารถจับตัวพวกกาบิลได้ ผลงานของกาบิลในครั้งนี้ใหญ่โตนัก การประสานงานของทุกคนสมบูรณ์แบบด้วยการบัญชาการที่ยอดเยี่ยม นี่คงเป็นผลงานจากการฝึกฝนที่เหมาะสม เหมือนจะได้รับความสามารถการต่อสู้ทางอากาศที่น่าทึ่งมา ไม่ต้องพูดถึงฮิริว100 นาย กระทั่งไวเวิร์นไรเดอร์300 นายก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกัน เห็นว่าจะฝึกฝนพลขี่สำรองด้วย ถ้าจำนวนของไวเบิร์นเพิ่มขึ้น ก็น่าจะกลายเป็นกำลังรบที่พึ่งพาได้ กาวิวเน้นแผนการหลอกล่อจนถึงท้ายที่สุด แต่ก็ใช่ว่าจะไม่โดนโจมตีเลย ขอให้ไวเบิร์นพ่นไฟเพื่อหวังผลให้ไขว้เขวด้วย สมแล้วที่ควรเรียกว่าเป็นอสูรระดับ rank A บวก มีพลังเทียบเท่ากับเวทธาตุไฟเออร์บอลผู้ใช้เวทมนต์ทั่วไปใช้ ไม่ถึงขนาดทะลุการป้องกันเวทมนต์ของรถถังได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีผลต่อทหารราบ กาบิลแสดงพลังที่แท้จริงให้เห็น นั่นคือการโจมตีพื้นดินจากบนฟ้ากำไรสงครามนี้อาจจะน้อยนิดแต่เขาได้บรรลุหน้าที่ทางกลยุทธ์อย่างยอดเยี่ยม และก๊อบตาก็ด้วย ดูเหมือนว่าเขาจะปรับความรู้สึกเรียบร้อยแล้ว การบัญชาการของก๊อบตาไร้ที่ความลังเล บุกตรงก็หาหน่วยรบรถถังด้วยการเคลื่อนไหวที่เป็นระเบียบ ปลายทางของรถถัง 500 คัน ที่เผชิญหน้ากับพวกก๊อบตาอยู่นั้น มีรถถัง 1,500 คันเรียงแถวหันหน้าเข้าหาอาณาจักรคนแคระอยู่ หากลอบเข้าไปถึงตรงนั้นศัตรูก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าได้ ถ้าหากทำได้ถึงขนาดนั้นก็ชนะขาดลอย แต่ทหารจักรวรรดิก็ไม่ได้ไร้ความสามารถ พวกเขาน่าจะพยายามขัดขวางอย่างสุดฝีมือ ต่อจากนี้คือการดวลของระบบการฝึกฝนและความเร็ว เรื่องนั้นก๊อบตาเข้าใจเหมือนกัน เขารักษาคำสั่งของเบนิมารุพร้อมกับใช้ความเร็วดุจดังสายฟ้าแลบ ตั้งเป้าวิ่งเข้าไปในหน่วยรบรถถัง ไม่เหลียวมองกระทั่งกระบอกปืนใหญ่ที่หันเข้ามาหาตัวเอง และไม่มีร่องรอยของความหวาดกลัว กว่าจะถึงหน่วยรบรถถังแนวหน้าเหลือประมาณ 100 เมตร ถ้าเป็นกอบลินไลเนอร์ก็เป็นระยะทางที่วิ่งผ่านได้โดยใช้เวลาไม่ถึง 6 วินาที เสียงของปืนใหญ่ดังขึ้นมาหลายนัด แต่พวกก๊อบตาก็ไม่ได้หวั่นเกรงพวกเขาวิ่งต่อไปทั้งอย่างนั้น โดยที่ความเร็วไม่ตกเลย ความจริงแล้ว เหมือนว่าการยิงปืนใหญ่นั่นจะเป็นการยิงขู่ กระสุนปืนใหญ่ไประเบิดในทิศทางที่ผิด เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า กองทัพจักรวรรดิกำลังกระส่ำกระส่าย กอบลินไลเนอร์ไม่ได้เคลื่อนไหวแบบเปล่าประโยชน์ พวกเขากำจัดแต่สิ่งกีดขวางจุดหมายอย่างแม่นยำ และในตอนนี้เองหน่วยทหารราบที่ปกป้องรถถัง พยายามจะขัดขวางไม่ให้ไปยังจุดหมาย แต่กลายเป็นเหยื่อของพวกหมาป่าไปซะแล้ว ระยะห่างศูนย์เพียงเท่านี้เป้าหมายที่หนึ่งในการเข้าใกล้หน่วยรบรถถังก็สำเร็จลุล่วงท่าทางอันองอาจของลังก้าที่วิ่งอยู่แนวหน้า กับก๊อบตาที่ขี่หลังเขาก๊อบตาให้สายตาส่งสัญญาณให้กับก๊อบอีจิผู้วิ่งอยู่เป็นคนที่สองก๊อบอีจิพยักหน้าตอบรับ พริบตาต่อมาก็มีแต่ก๊อบอีจิที่มุ่งหน้าไปยังป้อมปืนของรถถัง และปาอะไรบางอย่างเล็กๆเข้าไป สิ่งนั้นคืออัญมณีที่เปล่งแสงสีแดง Element Core แกนธาตุจิตวิญญาณย่อสั้นๆว่า Core ลูกแก้วเวท มันเป็นสิ่งที่ให้คาริสบรรจุเวทมนต์เปลวเพลิงของเขาเข้าไปใน core เปล่า ที่คุโรเบะเตรียมไว้ให้เป็นจำนวนมาก เป็นสิ่งที่ไม่ได้ใช้กับดาบเวทมนต์แต่เตรียมไว้เพื่อใช้ระเบิดแทน ตั้งชื่อว่า Flare Bomb ลูกแก้วเพลิงปะทุ มาดูกันว่ามันใช้ได้ผลหรือเปล่า การระเบิดของพลังไฟอันรุนแรงที่เกิดขึ้นภายใน ซึ่งเป็นจุดอ่อนของรถถัง ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็มีกำหนดการจะยกเลิกแผนการนี้ทันที และในตอนนั้นริมุรุก็พูดว่าจะได้ผลหรือเปล่า พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นเวเดล่าก็พูดว่าริมุรุเอ๋ยไม่ต้องห่วงหรอกจงเชื่อคาริสสหายของข้าได้เลย หลังจากที่เวเดล่าพูดจบคาริสก็ได้พูดว่า โปรดวางใจได้เลยครับ ท่านริมุรุเขาเชื่อมั่นว่ามันไร้ปัญหาใดๆ หากใส่พลังเวทเข้าไปก่อนการระเบิดในเสี้ยววินาที ก็ทำให้เหล็กก้อนนั้นไม่สามารถเคลื่อนไหวต่อไปได้ครับ ริมุรุก็คิดเหมือนกันว่าไม่เป็นไร แต่นี่เป็นการทดลองครั้งแรก ถึงจะบอกว่าไม่ต้องห่วงทว่ารถถังก็ได้ระเบิดแล้ว พอก็เห็นรถถังระเบิดริมุรุก็ได้พูดว่าเนอะอย่างที่บอกไปเลยใช่ไหมล่ะ แผนการของฉันไม่มีผิดพลาดอยู่แล้ว พอพูดจบเขาก็คิดว่า คนที่ออกแผนการนี้ก็คือฉันนี่นา เพราะอย่างนั้นไงถึงได้เป็นห่วงเกินควรจำเป็น แต่ในเมื่อประสบความสำเร็จแล้วก็เลยอยากจะอวดขึ้นมา แล้วต่อมาโวเลล่าก็พูดว่าไอ้เจ้าคนเหิมเกริม ต่อด้วยลามาริสสมกับเป็นริมุรุแหละนะ พอได้ยินทั้งสองคนพูดเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่าไม่อยากได้ยินจากปากของพวกนายเลย พวกเขาก็ได้ฮือฮากัน ฮาริก็ได้รู้สึกภาคภูมิใจ ส่วนเบนิมารุและเบเลต้าก็ได้ยิ้มอย่างอ่อนใจ รอยยิ้มมีความสุขของชิออนและดีอาโบ ด้วยเหตุนี้แผนการที่สองจึงสำเร็จลุล่วงแล้ว จึงมีบรรยากาศที่ร่าเริงขึ้นมาเล็กน้อย จากนี้ไปคือศึกปะทะระหว่างแนวหน้า เป้าหมายต่อไปคือ การลักลอบเข้าไปในกลุ่มนั้น โจมตีใจกลางโดยไม่ต้องสนหน่วยรบรถถัง ที่หันเข้ามาหาพวกกอปตา พวกกอปตาทะยานไป พร้อมโจมตีหน่วยทหารราบที่วางกำลังเพื่อปกป้องจุดบอดของรถถังไปด้วยราวกับว่าอสูรยักษ์หนึ่งตน ที่ทะยานวนรอบสนามรบตามใจชอบ การเคลื่อนไหวนั่นถูกฉายบนหน้าจอขนาดใหญ่แสดงถึงความงดงามที่ขัดเกลามาแล้ว แล้วต่อมาริวรุก็พูดว่าเจ้ากอบตาทำสำเร็จแล้วสินะ แค่นี้ก็ไม่ถูกปืนใหญ่รถถังเล็งใส่อีกแล้วหรอมัง พอได้ยินเช่นนั้นเบนิมารุก็พูดว่า ไม่หรอกยังประมาทไม่ได้ครับ ขึ้นอยู่กับผู้บัญชาการของอีกฝ่ายมีความเป็นไปได้ว่าจะยิงมาโดยไม่สนใจความเสียหายของพวกพ้องครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าจะมีเรื่องบ้าๆแต่เป็นไปได้เพราะนี่คือสงคราม ไม่คาดคะเนถึงสถานการณ์แบบนั้นไว้ก็คงไม่ได้ แล้วต่อมาเบนิมารุก็พูดอีกว่ายิ่งกว่านั้น ฝั่งศัตรูก็มีกำลังทางอากาศด้วยนะครับ ยังเร็วไปที่จะสบายใจครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดอีกว่านั่นสินะ ริมุรุก็ได้หันสายตาไปยังจอภาพขนาดใหญ่จออื่น พอมองเห็นเงาเรือเหาะของศัตรูที่ฉายอยู่บนหน้าจอนั้นแล้ว ก็ได้สังเกตว่าความเร็วเพิ่มขึ้น เห็นได้ว่าจักรวรรดิมีวิธีอะไรบางอย่างที่ทำให้ประสานงานกันได้ หากกำลังทางอากาศของศัตรูมาถึง กาบิลจะถูกต้อนให้ต้องรับมือกับสิ่งนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นจะกลายเป็นว่าพวกกอบตาอาจจะถูกปล่อยให้โดดเดี่ยวอยู่ในสนามรบ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องแข่งขันกับเวลาแล้ว ในระหว่างนี้ อยากสร้างผลงานที่เป็นจุดพลิกศึกไว้ก่อน การบุกต่อเนื่องในสนามรบดำเนินต่อไปเรื่อยๆราวกับตอบรับความต้องการของริมุรุกอบตาและกาบิลทั้งสองคนแสดงพลังจากการฝึกฝนออกมาจนถึงที่สุดกำลังสร้างผลงานในสนามรบของจริงครั้งแรกแต่ว่าไม่มีอะไรเป็นไปได้ด้วยดีทุกอย่าง ตามที่เบนิมารู้ว่ายังเร็วเกินไปที่จะวางใจได้ แล้วต่อมาบทก็ตัดมาที่ทหารของจักรวรรดิแกเตอร์จ้องมองพวกกอบตาที่เข้ามาใกล้อย่างหัวเสีย แล้วเขาก็คิดในใจว่าเจ้าพวกเวรนี่อวดดีเกินไปแล้ว แกเตอร์สาบานในใจว่าจะใช้พวกอสูรที่ด้านหน้ามาเป็นที่ระบายความโกรธในใจออกไป ไม่นานมานี้เขาเพิ่งจะถูกปลูกฝังจิตใจแห่งความกลัว โดยเทสลาซ่าผู้สะบัดสีผมสีขาวบริสุทธิ์แกเตอร์ผู้ไม่อยากยอมรับเรื่องนั้น เขาคิดจะดึงความมั่นใจกลับมาโดยการฉีกพวกกอบตาให้เป็นชิ้นๆ พวกอสูรทำได้แค่ป่วนสถานที่ ต่อให้ขยับได้อย่างรวดเร็วแค่ไหน ก็ไม่สามารถสร้างรอยขีดข่วนให้รถถังได้ แกเตอร์เคยคิดอย่างนั้น แต่ว่าความคิดนั้นแตกกระจายไปพร้อมกับเสียงระเบิดที่ดังก้องในสนามรบ แล้วแกเตอร์ก็ได้คิดในใจว่าบ้าน่า แกเตอร์เกือบจะตะโกนออกมา แต่เขาก็หยุดได้อย่างหวุดหวิดผู้บัญชาการในสนามรบ จะมาทำพฤติกรรมหวั่นไหวแบบนั้นไม่ได้เป็นอันขาด เห็นอย่างนี้แกเตอร์ก็เป็นชายผู้มีฝีมือ จึงไม่สูญเสียพลังในการตัดสินใจตามปกติ แล้วต่อมาก็ได้มีคนพูดกับเขาว่าพลโทจะทำยังไงดีครับ พอได้ยินเช่นนั้นแกเตอร์ก็พูดว่าอย่าตื่นตระหนักจงมองการเคลื่อนไหวของศัตรูให้ดี แค่รถถังถูกทำลายไปแค่หนึ่งคัน ยังไม่มีวี่แววของคันอื่นๆตามมา แสดงให้เห็นว่าระเบิดนั่นเป็นไพ่ตายที่พวกมันมีอยู่ไม่เยอะ พอได้ยินเช่นนั้นทหารที่ถามเขาก็ได้ตอบว่า อย่างนี้นี่เองพอได้ฟังอย่างนั้นแล้ว อย่างที่ท่านว่ามาเลยครับ ไม่อย่างนั้นพวกกิ้งก่าที่บินอยู่บนท้องฟ้าพวกนั้นก็คงจะทิ้งลงมาแล้ว พอได้ยินเช่นนั้นแกเตอร์ก็คิดในใจว่า แกเตอร์ก็ได้พยักหน้าให้เขาสำหรับแกเตอร์เขาตั้งใจที่จะตัดสินใจอย่างเยือกเย็น แต่นี่เป็นการรับรู้ที่ผิดความจริงแล้ว Flare Bomb ที่ริมุรุเตรียมไว้มีจำนวนถึง 3,000 ลูกกอบลินไลเนอร์อย่างพวกกอบตาพกไว้คนละ10 ลูก และกิ้งก่าที่บินอยู่บนท้องฟ้า พวกกาบิลลิฮิวยังได้รับฝากไว้คนละ10 ลูกเหมือนกัน ที่พวกกาบิลไม่ใช้ Flare Bomb เพราะจดจ่ออยู่กับการดึงดูดความสนใจนั่นเอง อีกทั้งยังรู้ด้วยว่า หากไม่ใช้ในพื้นที่ปิดก็ไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงของ Flare Bomb ออกมาได้ ดินปืนนั่น หากระเบิดในพื้นที่ปิดจะเพิ่มพลังรุนแรงได้เท่าตัว Flare Bomb ก็มีทฤษฎีเดียวกัน เบนนี่มารูเน้นความสำคัญในการทำลายรถถัง เขาไม่เห็นทหารราบรอบด้านอยู่ในสายตา เพราะเหตุนั้น จึงไม่อนุญาตให้ใช้ Flare Bomb อย่างเสียเปล่า สิ่งสำคัญคือความสำเร็จ หรือความล้มเหลวของแผนการ ไม่ใช่ผลงานที่อยู่ตรงหน้า ก๊อปตาและกาบิล และบรรดาอสูรใต้บังคับบัญชาทั้งหมดเข้าใจถึงเรื่องนั้นเป็นอย่างดี แกเตอร์ที่ไม่รู้ถึงเรื่องนั้น ดึงท่าทีสบายใจกลับคืนมาด้วยคำพูดของตนเอง แล้วต่อมาแกเตอร์ก็ได้คิดในใจว่าต้องขอชมเชยเลยที่ดึงอาวุธใหม่ออกมาใช้ โดยที่ไม่รู้สึกเสียดาย แต่ทว่าคนที่จะชนะก็คือพวกเรา แม้แกเตอร์จะตัดสินใจไพ่ตายของพวกก๊อปตาผิดพลาด แต่เขามองทะลุถึงเป้าหมายนั้นอย่างถูกต้อง แล้วแกเตอร์ก็คิดอีกว่าที่ไม่สนใจกองพันปีกซ้าย เพราะมีจุดประสงค์ที่จะถล่มกองทัพหลังจากนี้สินะ ถ้างั้นก็มีหลายทางที่ใช้ได้ การโจมตีของพวกกาบิลนั้นโดดเด่น แต่ก็สามารถป้องกันได้โดยเขตแดน ที่สร้างขึ้นมาด้วยเวทมนต์ที่ควรเฝ้าระวังมีเพียงแค่อาวุธใหม่ดังนั้น แค่อย่าให้พวกก๊อปตาเข้ามาใกล้ได้ก็พอแล้ว และต่อมาแกเตอร์ก็ได้พูดออกมาว่า รับมือด้วยรูปแบบขบวนทางอากาศ รูปแบบประชิด ผู้ช่วยของแกตเตอร์ก็ได้ตกตะลึงกับคำสั่งของแกตเตอร์ และเขาก็ได้พูดออกมาว่าพลโทนั่นมันอันตรายนะครับ ในขณะที่มีผู้อยู่ในศึกชุลมุนกับกองกำลังของศัตรูมันอาจจะทำให้ยิงใส่พวกเดียวกัน พอได้ยินเช่นนั้นแกตเตอร์ก็พูดว่า แล้วยังไงล่ะ ถ้าเกะกะก็เป่าให้กระเด็นด้วยปืนใหญ่ของรถถังไปซะเลยสิ พวกที่ไร้ความสามารถที่มาฉุดขาพวกเดียวกัน ไม่จำเป็นต่อกองทัพของจักรวรรดิที่มีเกียรติตั้งแต่แรกแล้ว ผู้ช่วยคนนั้นที่ได้ยินเช่นนั้นก็พูดไม่ออก เขาก็ได้แค่อะ พอพูดตัดบทถึงขนาดนั้นแล้ว ผู้ช่วยก็ไม่สามารถหยุดแกตเตอร์ได้อีกต่อไป รถถังหลายคัน กับทหารราบหลายนายอาจจะโดนลูกหลงไปด้วย แต่เพราะผู้ช่วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เพื่อชัยชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ ชนะศึกโดยยอมเสียสละส่วนน้อย หากไม่มีวิสัยทัศน์และการเตรียมใจก็ไม่สามารถทำหน้าที่ของผู้บัญชาการได้ แล้วต่อมาแกตเตอร์ก็ได้พูดว่า มีปัญหาทางบัญญัติอะไรหรือเปล่า แล้วผู้ช่วยของเขาก็ตอบว่า ไม่ครับนายท่านไม่มีครับ เจ้าหน้าที่ทหารก็เห็นด้วยกับความคิดของแกตเตอร์ ด้วยเหตุนี้แกตเตอร์จึงเริ่มเปิดงานแสดงเดี่ยว และแกตเตอร์ก็พูดว่ากองพลปีกซ้ายจัดรูปแบบขบวนทางอากาศแบบประชิด แกตเตอร์ได้ใช้ skill ออกคำสั่งโดยตรง โดยไม่ใส่ใจลูกน้อง ด้วยคำสั่งนี้กองพันปีกซ้ายจึงตั้งขบวนใหม่ ด้วยความเร็วที่เหนือกว่าที่ผ่านมา ขบวนรถที่เหลือได้ปิดทางไม่สนใจเหล่าผู้คนที่หลุดขบวนตามพวกก๊อปตาไป ก่อนหมุนปืนใหญ่รถถัง ให้ขบวนรถคันหน้าหลังเชื่อมต่อกัน นั่นเป็นรูปแบบขบวนหักล้าง กระทั่งสามัญสำนึกของสงครามยุคปัจจุบัน พอเห็นเช่นนั้นก๊อปตาก็ได้พูดว่าฮะมันไม่เกินไปหน่อยเหรอ ไม่แปลกที่ก๊อปตาจะตกตะลึงจนตะโกนออกมา รถถังใช้ประโยชน์จากรูปร่างใหญ่โตรวมตัวประชิดกันเพื่อจงใจปิดช่องว่าง หากทำอย่างนั้นพวกตนเองก็ขยับอะไรไม่ได้เหมือนกันทว่ามีผลด้วยวิธีนี้ที่ทำให้พวกก๊อบตาไม่สามารถวิ่งผ่านลอดช่องว่างได้อีกต่อไปแล้ว ยิ่งกว่านั้นยังเร็วไปที่จะตกใจกองพันปีกซ้ายได้ขยายตัวเป็นวง เพื่อสร้างสิ่งกีดขวางล้อมพวกก๊อบตาเอาไว้จำนวนรถถังกว่าครึ่ง ที่สังกัดอยู่กับหน่วยรบหลักส่วนกลางจึงเริ่มเคลื่อนที่ประสานกับสิ่งกีดขวางนั่น ผลคือรถถังลอยอยู่ในอากาศ ก่อนกลับลังหันลอยลงด้านหลังของรถถังแนวหน้า และกลายเป็นกำแพงสิ่งกีดขวางจุดมุ่งหมายของพวกก๊อบตารถถังเกือบ 1,000 คันเชื่อมต่อกัน กลายเป็นป้อมปราการขนาดมหึมาหนึ่งป้อม แบบนี้ไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาทำลายหน่วยรบส่วนกลางแล้ว แล้วต่อมาก๊อบบิจิก็ได้พูดว่า ได้ยินมาว่าสามารถเคลื่อนไหวแบบนั้นได้ แต่ไม่คิดเลยว่าจะใช้วิธีแบบนี้ก๊อบอิจิที่เป็นผู้ช่วยของก๊อบตาเองก็ได้ตกตะลึงกับภาพที่อยู่ตรงหน้า และพึมพำออกมา แล้วในระหว่างนั้นแกตเตอร์ก็ได้สั่งลูกน้องของเขา ยิงสาดกระสุนปืนหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูซะ และที่เริ่มต้นก็คือการยิงปืนกลแบบ3มิติด้วยการยิงกราดออกมาหลายด้านทำให้ปิดผนึกการเคลื่อนไหวที่ความเร็วสูงที่เป็นวิธีของพวกก๊อปตาชำนาญรอบด้านของพวกก๊อปตาเขามีรถถังและทหารราบซึ่งติดตามมาพร้อมกันที่เป็นพวกเดียวกันอยู่ด้วยแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจโดยสิ้นเชิง เบนิมารุเห็นเช่นนั้นก็ได้พูดว่าแย่แล้วครับแบบนี้ก็ต้องทำตามแผนต่อไปไม่ได้แล้วนะครับ แผนการของเบนิมารุเกิดช่องโหว่ทำให้พวกก๊อปตาเกิดหวั่นไหวก๊อปตาเห็นสภาพที่ทหารจักรวรรดิยิงพวกเดียวกันเองต่อให้เป็นพวกเขาก็รู้สึกกระวนกระวาย ในตอนนั้นกาบิลก็พูดว่าน้อยแน่ก๊อปตา ขอโทษด้วยข้าน้อยเองก็อยากเข้าไปช่วยเหมือนกันแต่ทางนี้ก็ล้นมือแล้วพวกกาบิลกำลังถูกระดมยิงทางอากาศ แม้ปืนใหญ่จะยิงไม่โดนแต่มันมีปืนกลติดมากับรถถังด้วยปืนนั่นพวกกาบิลจึงถูกสกัดเอาไว้ แกเตอร์ซึ่งเป็นผู้บัญชาการดึงความเยือกเย็นกลับมาได้แล้วในตอนนี้เขาได้ใช้ข้อดีของจำนวนที่ต่างกันเป็นตัวพลิกเกม และในช่วงเวลาที่ย่ำแย่ก็ได้มีเรื่องที่เลวร้ายซ้ำเติม ในตอนนั้นก็ได้มีคนพูดกับแกตเตอร์ว่าขออภัยที่ให้รอครับท่านแกตเตอร์กองทหารทะยานฟ้าศึกเวหา ที่นำโดยพลตรีฟาราก้าได้ปรากฏตัวณที่แห่งนั้นแล้วเรือเหาะ100ลำพวกกาบิลถูกบีบให้ต้องรับมือกับทางนั้น ทำให้พวกก๊อปตายิ่งตกอยู่ในสภาวะที่ลำบากยิ่งขึ้นและในตอนนั้นแกตเตอร์ก็ได้พูดว่าฟาราก้าเอ๋ยมาจนได้นะเท่านี้ก็เข้าตาจนแล้วล่ะนะที่นี่คงเป็นเวทีที่เหมาะมากที่จะทดลองใช้ Magic Canceller รังสีก่อกวนแกนเวทซึ่งเป็นอาวุธลับสุดยอดใช่ไหมล่ะ พอได้ยินเช่นนั้นฟาราก้าก็พูดว่าฮ่าฮ่าสู้ท่านแกตเตอร์ไม่ได้เลยครับถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ขอเข้าร่วมรบด้วยแล้วกันนะครับ พอได้ยินเช่นนั้นแกตเตอร์ก็พูดว่าข้าจะแบ่งผลงานให้เองอย่าทำพลาดเล่า แล้วฟาราก้าก็ตอบกลับว่ารับทราบแล้วครับเช่นนั้นขอให้โชคดีครับแกตเตอร์กับฟาราก้าสื่อสารผ่านสัญญาณพิเศษทำการสัญญาร่วมรบกันสำหรับแกตเตอร์แล้วเพื่อทำให้แผนการรบมั่นคงหนักแน่นส่วนสำหรับฟาราก้าแล้วที่อุ่นเครื่องก่อนรบจริงและมีจุดประสงค์เรียกร้องให้เห็นว่าพวกตนเองก็เป็นประโยชน์ในการรบจริง ทหารทะยานศึกเวหามีอาวุธสุดลักที่เรียกว่าเรือเหาะ แต่ทางด้านฐานะอยู่ระดับต่ำที่สุดใน3หน่วยรบซึ่งมีความจำเป็นต้องสร้างผลงานออกมาด้วยเหตุนี้การเข้าร่วมรบของฟาราก้าทำให้สถานการณ์เป็นที่เสียเปรียบมากยิ่งขึ้นสำหรับกองพลเทมเพสคนที่เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงอย่างพวกก๊อปตานั่นเอง และต่อมาเหล่าลูกน้องของก๊อปตาก็ได้พูดว่าหัวหน้ากองพลก๊อปตาจะเอายังไงต่อดีครับ แบบนี้ไม่ไหวแล้วล่ะนะถอยทัพเลยครับ พอได้ยินเช่นนั้นก๊อบตาก็พูดว่าดีแล้วสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในตอนนี้ไม่จำเป็นต้องฝืนหรอก การตัดสินใจของก๊อบตาถูกต้องแล้วในสถานการณ์ที่ไม่อาจวัดได้ไม่ควรดึงดันฝืนทำแผนการให้สำเร็จลุล่วงแต่ควรถอยทัพสักหน่อยนั่นคือกฎที่ถูกสอนย้ำจนถึงที่สุดเมื่อมีคำสั่งให้ถอยทัพออกมาจากเบนิมารูที่เฝ้ามองดูตลอดเวลาจึงตระหนักได้ถึงสถานการณ์สุดท้าย จะหนีก็หนีพร้อมกันทุกคนหันหลังกลับโดยไม่มีล่าช้าแม้แต่นิดเดียวแต่ได้ลองใช้เคลื่อนย้ายผ่านเงาเพื่อถอยทัพแล้วในตอนนั้นลังก้าก็ได้พูดว่าก๊อบตาเอ๋ยศัตรูก็ไม่ได้กระจอกนะ เหมือนว่าพวกนั้นจะเริ่มใช้เวทมนต์ทำการขัดขวางไม่ให้ใช้เคลื่อนย้ายผ่านเงาได้แล้วล่ะ คำเตือนจากลันก้าที่รู้สึกได้ถึงความผิดปกติดูเหมือนว่าจะช้าไปหน่อยในตอนนั้นพวกก๊อบตาก็ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของ หัวกั้นเวทมนต์วงกว้างของจักรวรรดิเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเป็นลันก้าไม่เท่าไหร่แต่เป็นวงวานตนอื่นๆคงไม่สามารถ ทะลวงการขวางกั้นนั้นได้เมื่อเป็นแบบนี้ก็มีแต่วิธีวิ่งหนีเท่านั้น ในตอนนั้นก๊อบตาก็ได้พูดว่าทุกคนรีบเข้าไปในป่าอย่างสุดกำลังเลยครับก๊อบตาที่เปลี่ยนสีหน้าตะโกนออกมาและกอบลินไลเนอร์ก็ได้ทำตามนั้นระหว่างทางก่อนจะถึงป่าไม่ถึง200เมตร ถ้าแค่วิ่งพุ่งเข้าไปก็ใช้เวลาหลายสิบวินาทีทว่า ภายใต้สถานการณ์ที่ถูกเล็งยิงจากด้านหลังนี้ เป็นระยะที่ให้ความรู้สึกจนน่าหมดหวังศึกถอยทัพนั่นเต็มไปด้วยความยากลำบากแกเตอร์มองดูพวกก๊อบตาที่หนีไปและกำลังแสดงสีหน้ารอยยิ้มอันเหี้ยมโหดออกมาเขาได้ออกคำสั่งลูกน้องให้เตรียมปืนใหญ่รถถังอย่างรวดเร็วแล้วเขาก็คิดในใจว่าเจ้าพวกเวรอย่าคิดว่าจะหนีไปได้ง่ายๆนะสิ่งที่นำมาใช้ก็คือกระสุนพิเศษที่เหลืออยู่เพียงนัดเดียว ปืนใหญ่รถถังได้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วตามคำสั่งของแกตเตอร์และยิงไปโดยไม่ได้มีการล่าช้ากระสุนพิเศษตกไปยังในป่าเบื้องหน้าของพวกก๊อบตาไฟกันก็ได้กระจายเป็นวงกว้างเป้าหมายก็คือการขัดขวางจุดมุ่งหมายปลายทาง พวกก๊อบตาก็ได้หลบกระสุนที่บินมาด้วยสุดยอดสัญชาตญาณแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เมื่อป่าที่จะหนีเข้าไปถูกเผาไหม้ไปแล้ว แล้วในตอนนั้นก๊อบตาก็ได้พูดว่านี่มันแย่แล้วนะครับพวกเรามีชีวิตรอดกลับไปได้ไหมเนี่ย แล้วในตอนนั้นลูกน้องของก๊อบตาก็พูดว่าคุณก๊อบตาอย่าพูดเรื่องล้อเล่นแบบนั้นสิแต่มีข้าคนนี้อยู่เพราะงั้นทุกคนต้องรอดกลับไปให้ได้อยู่แล้ว พอได้ยินเช่นนั้นก๊อบตาก็พูดว่า ก๊อบโตจะมีความเชื่อมั่นเกินเหตุจริงนะพอได้ยินคำพูดที่ไม่มีต้นสายปลายเหตุแบบนั้นแล้วทำเอาข้าที่กุ้มอยู่รู้สึกว่าเป็นคนโง่เลยนะครับ หัวหน้าหน่วยก๊อบตาไม่ใช่สิหัวหน้ากองพลก็มีเรื่องกุ้มใจเหมือนกันเหรอครับ พอได้ยินคำถามนั้นก๊อบอิจิก็ได้พูดตอบว่าพูดอะไรน่ะยังไงก็กลุ้มใจเรื่องเมนูอาหารเย็นนี้นั่นแหละนะไม่ก็เรื่องที่แอบไปเที่ยวกับท่านริมุรุความแตกเลยกลุ้มมาว่าจะขอโทษคุณริมุรุยังไงดีอะไรอย่างนั้นน่ะก๊อบอิจิกับก๊อบตาก็ได้เข้าร่วมวงด้วยทำให้เกิดเสียงฮอลล์จากสมาชิกหน่วยกอบลินไรเดอร์แม้ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่สิ้นหวังแต่พวกก๊อบตาก็ไม่ได้สูญเสียท่าทีเหมือนอย่างเคยไปและบทสนทนาของพวกก๊อบตาที่รั่วไหลไปถึงแกเตอร์ที่แอบฟังอยู่แล้วเขาก็คิดในใจว่า ดูถูกกันเกินไปแล้ว ตอนนี้การล้อมเสร็จสิ้นแล้วชะตากรรมของพวกแกอยู่ในกำมือของฉันแกเตอร์จิตใจทรมานด้วยอารมณ์รุนแรงปลายทางของสายตานั่นคือผู้หญิงผมสีขาวโพลนบริสุทธิ์เทสลาซ่าเธอน่าจะถูกกระทบไปด้วยลมระเบิดที่เต็มไปด้วยความร้อนแท้ๆแต่ใบหน้านั่นกลับสงบมีท่าทีที่ไม่คิดว่ากระสุนปืนที่ยิงสวนกันเป็นภัยเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วตอนนั้นแกเตอร์ก็ได้คิดว่าแกก็ด้วยเอาแต่เย้ยหยันฉันคนนี้ไม่ยกโทษให้แน่ฉันจะเปลี่ยนใบหน้าที่งดงามนั่นให้ร้องไห้เพราะความกลัวเองแกเตอร์ไม่รู้สึกถึงความต้องการอันมืดมนของตนเองเขายังไม่รู้ตัวว่าเขาหลงเสน่ห์ของเทสลาซ่าทำให้การตัดสินใจของตนนั้นรุนแรงมาก ใบหน้าของแกเตอร์บิดเบี้ยวอย่างชั่วร้ายเขาได้ส่งสัญญาณให้กับหน่วยของเขาว่าแจ้งถึงขบวนรถที่เหลืออยู่ทั้งหมดจงหันปืนใหญ่รถถังไปหาศัตรูแล้วยิงซะกองกำลังปีกซ้ายที่เหลือกำลังเข้าหาพวกก๊อปตาอยู่แม้จะเป็นคำสั่งที่ไม่สนใจความปลอดภัยของหน่วยรบนี้แต่ก็ไม่มีผู้ใดคัดค้านออกมาในระหว่างที่หน่วยรบรถถังซึ่งกลายเป็นป้อมปราการสกัดกั้นขวางการเคลื่อนไหวของพวกก๊อปตา รถถัง 1,000 คันที่เหลือก็ได้หมุนป้อมปืนปรับหัวหมุนปืน ป้องกันแรงกระทบสำหรับรับมือกับการยิงจากระยะใกล้ชิด กระบอกปืนใหญ่ปลิดชีพไร้ทางรอดกำลังจะพ่นไฟออกมาพร้อมกันในตอนนี้แล้ว ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้า